สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Yaris นะฮะ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเรื่อง catalytic นะครับ ไฟโชว์นะครับ เพราะว่าลูกค้าไปตี header มาแล้วก็หลังๆไม่ชอบแล้ว แต่ header ยังคงใส่อยู่นะครับ แต่ว่าไม่อยากมี cat อยากให้มี catalytic แล้ว เพราะว่าไม่อยากให้ไฟโชว์แล้วก็เอ่อกลิ่นท่อเหม็นนะครับ เราก็ติดตั้งที่ตัวล่างนะครับ อันนี้ catalytic ของเรานะครับ มันจะแก้ปัญหาได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาเซ็นเซอร์มาเจาะไว้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าฝังไว้เหมือนเดิม ตัวที่ สอง อ่านว่าเจอ cat ทีนี้ไฟไม่โชว์แล้วครับ แล้วก็คันนี้บวกกับติดตั้งพักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะครับของเรา พอรถคันนี้ไล่ท่อมาแล้ว อยากให้ต้นกลางดีขึ้นนะครับ แล้วกลิ่นท่อไม่เหม็น ก็เลย จัดทั้ง cat นะฮะ แล้วก็พักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะ มีปัญหาเรื่องท่อ catalytic ตันหรือพัง หรือ รถคันไหนก็ได้ที่ไล่ท่อมาแล้ววิ่งไม่ดีนะครับ เรามีพักกลางสูตรออโต้ซิ่งคอยเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ จะช่วยให้รถดีขึ้นแก้ไขปัญหาทั้ง สอง อย่างนะครับ อันนี้สนใจยังไงลองเอาลานอาร์ทท่อซิ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เรามี cat คอยให้บริการสำหรับรถทุกรุ่นเลยนะครับ หรือจะเป็น cat ที่สำหรับไว้จูนสำหรับรถที่ทำ stage สองก็มีนะ ยังไงมาท่อซิ่งครับ ขอบคุณครับ